เนื้อปลาเนื้อไก่
เบอร์ดี้เอ้ยเบอร์ดี้
เบอร์ดี้เป็นอะไรคะ
ไปหาหมอก่อน
อะไรเอาไว้ ฮะ ขนหายยังขนนะ ฮะ ฉีดยาแล้วก็ดีขึ้นนะเนี่ยขน พวกตัวเล็กๆรู้สึกว่าจะเป็นเชื้อรานิดหนึ่งนะครับหมอว่าให้เอาไปฉีดยา หน่อยตัวไหนเป็น เดี๋ยวเป็นนิดหนึ่ง เดี๋ยวเอาไปฉีดยาก่อนครับหมอว่า2 เดือนฉีดได้ วันก่อนก็พามีโชคไปตัดไหมเรียบร้อยแล้วนะครับ มีโชค ตัดไหมเรียบร้อยเป็นไงบ้าง ก็ดีนะครับหมอว่าแห้งดี
ใครเนี่ยโผล่หัวออกมาเต็มเลย ออกมาทำไม <laughs> ลงไม่ขึ้น1 2 3 4โอ้โห4หัวเลยนะคะ โอ้ยทำไมคะ หนูดูสนใจอะไรคะไหนขอดูบ้างหน่อยสิ เฮ้ย เบิดคุณภาพ
ปลาบ่หาวบ่ยังเลย
เบิดความสั้นเลยวะ
วันนี้เรามาวัดนะครับ
แม่นข้าวก็บ่กิน
เบอร์ดี้
รู้สึกว่าเบอร์ดี้ไม่สบายนะครับ
พานไปหาหมอมันกำลังแข็งแรง
พระอาจารย์เลยจะพาไปหาหมอนะครับไป เอา เดินทาง
เอามันไป
เบอร์ดี้มา
ฮะ
ถามเขาว่า
เดี๋ยวไปถามอาการก่อน
ตรวจครับ บอกเขาว่ามันเป็นมือนี่แหละตอนเช้านี่
รู้สึกซึมๆแปลกมากปกติเบอร์ดี้จะซนๆนะครับแต่วันนี้เหมือนซึมไปเลยครับ
แม่นตื่นเช้ามากกับเป็นจังซี่เลย แก้วมาเอาอย่าง
เป็นหมาหงอย
หมาหงอยเลย ฮะ
โอ
น้ำตาล้ มาอุ้มเอา
กินอาหาร
ไป
เบอร์ดี้
คลุกปลากระป๋องกับเนื้อปลาเนื้อไก่
เบอร์ดี้เอ้ยเบอร์ดี้
เบอร์ดี้เป็นอะไรคะ
ไปหาหมอก่อน สร้างมันแข็งแรงอ่ะนะ
ครับครับเดี๋ยวเอาไปหาหมอให้
เบอร์ดี้
แมวถึงเลยอยู่บ่
<laughs>
เบอร์ดี้เป็นหมาหงอยแล้วค่ะ
เบอร์ดี้ไม่สบาย
เบอร์ดี้เอ้ย
เดี๋ยวเราอุ้มเบอร์ดี้เอาดีกว่า ส่วนลูกแมวเอาเป็นกรงนี้ดีกว่า กรงสัตว์ <laughs> เบอร์ดี้ไม่ดิ้นเลย
<laughs> หารู้ เห็นไหมเพื่อนนอนหมดแล้วนะ3ตัวทำไมหนูเงียบ หนูไม่เงียบเลยดู หารู้ โอ้เพื่อนง่วงนอนนี่เงียบเงียบหน่อย <laughs> เงียบเงียบหน่อยครับ ไปเลยเบอร์ดี้ เราถึงที่แล้ว
เบอร์ดี้ เบอร์ดี้รักษาสัตว์
หลอดลมอักเสบ
หลอดลมอักเสบ
เจ็บคอก็เลยกินอะไรไม่ได้
เจ็บคอ กินอะไรไม่ได้
นะ คอแห้ง เบอร์ดี้
แสดงว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย สรุปแล้วเป็นไข้ธรรมดา
เจ็บคอ
เจ็บคอนะครับเบอร์ดี้
หลอดลมอักเสบนะคะ เบอร์ดี้เอ้ย
อันนี้ไม่เสียเที่ยวเอาแมวเด็กมาด้วย โอ้รอหมอ
มันก็ดีอยู่ได้มอว่ะ
โดนยาไปนะครับ โดนยาไป <laughs> หมดฤทธิ์เลยนะ ไปรอ กลับก่อน <laughs> ลงกับเบอร์ดี้ไหม เดี๋ยวไปส่งเบอร์ดี้ก่อน ปะ
เขาฉีดยาให้มันอยู่บ่
ฉีดยา
ฉีดแล้วก็ให้ยา
เออ
อันนี้ฉีดยาให้
ฉีดยาแล้วคือสีคือจืนอยู่วะ
ครับ
ไอ้อะไรนะ
ไม่กินข้าวก็ได้ซื้อๆครับ
อ่า
มาถึง
เจ็บคอแห้ง
เบอร์ดี้มาถึงแล้วนะครับ
อ๋อ
เริ่มกิน
มาถึงแล้วก็นอนเลย ก็อันนี้ตัวนี้ก็เป็นไข้ด้วยเหมือนกันไหมเนี่ยฮะ
กินเบิดสุดโตเลยเสาแรง
หรือว่าตัวนี้ก็เป็นไข้หรือเปล่าเนี่ย
เทียละ2 ซีซี
ฮะ โอ้ไม่ได้เป็นนะครับ
ดูทีละขวดบ่
แม่นเหรอดูใส่
ผสมกันบ่แต่ละเทื่อคือจังได
บ่ต้องผสมเอาเทียละขวด
โอ้เขาสิเขียนบอกไว้อยู่ว่าตัวใดเช้าตัวใดเที่ยงตัวใด
ถึงเรียบร้อย พี่บุญไหลมารับแล้ว
ไป
มาออกมาเลยออกมาเลยหนึ่งตัว เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยเวลาให้ออกไม่ออกเลยเร็ว
มา
พี่ๆมารับแล้วเนี่ย
เออ
ไปไหนมาครับ
ไปเร็วๆ
ไปฉีดยามาเอ้าตัวนี้อยากเข้าอีก แล้วออกมา ไป เฮ้ย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับภารกิจวันนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ ลากันไปก่อนครับ